สวัสดีครับ ผมพงษ์นะครับ จากช่อง YouTube รถมือสองคุณภาพดี by บักพงศ์นะครับ ขออนุญาตแจ้งพิกัดทางเต็นท์ของเราก่อนนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ แยกมีนบุรีกรุงเทพนะครับ มาแล้วครับ ใครที่กำลังมองหารถนะครับ สไตล์ทรงซีดาน สี่ ประตูรถเก๋งนะครับ แล้วก็ใช้งานดีๆ สักคันนะครับ แนะนำคันนี้เป็น Honda City ปี สองพันสิบเก้า ครับ รุ่นนะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะ ในราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยังไงออปชันวันนี้เดี๋ยวผมพาเจาะรายละเอียดดูกับคันนี้ว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ กุญแจของเจ้า Honda City นะครับ จะเป็นรีโมทนะครับ แบบนี้เลยปลดล็อกนะครับ ล็อกรถจะมีไฟกระพริบทั้งสองด้านนะครับ เป็นสัญญาณนะนะครับ ด้านหน้าของ Honda City คันนี้นะครับ เป็นโฉมหน้าหน้าใหม่ของเขานะครับ ข้างหน้าจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ได้ชุดโคมไฟนะครับ สวยงามนะ กระจังหน้าเป็นรังผึ้งอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ พร้อมกับสีขาว เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ขับได้สบายรู้อยู่แล้วครับ Honda City นะครับ ให้ความสะดวกสบายแล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ได้แม็กขอบ สิบห้า มานะ เป็นปัดดำเงามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เบอร์ยางจะเป็นนะครับ หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะ ทางด้านแก้มนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มซ้ายและแก้มขวาเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้เป็นสีขาวบอกเลยสวยมากๆครับ สามารถปลดล็อกนะ จากตรงนี้ก็ได้นะ ได้หมดเลยนะครับ เราพาไปดูรายละเอียดทางด้านในกันบ้างครับ มาที่ด้านในนะครับของ Honda City คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จะเป็นสีโทนดำทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงคอนโซลนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะ อันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ตัดด้วยลายเพื่อความสปอร์ตของคันนี้ แล้วก็การนั่งกระชับที่สัดส่วนด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับ จะได้เป็น multifunction มาด้วยนะ ในหนึ่งตัว V เนี้ยนะครับ เป็นอะไรที่น่าใช้แล้วก็เป็น push start นะ อ่า นะครับ เครื่องเล่นนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์อนาล็อกนะครับ เกียร์คันนี้เป็นหัวเกียร์ออโต้นะขับง่ายนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวดึงเบรกมือนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของนะครับ นี่ที่บังแดดนะครับ โปะไฟนะครับ แล้วก็มีที่บังแดดให้ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาจะดูว่าครับ ไปพร้อมๆกันว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อ่านะครับเราสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ ห้าหมื่น เองนะบอกเลยนะว่า เป็นเลขไมล์ที่น่าใช้นะครับแล้วก็ รถเนี่ยวิ่งน้อยนะครับอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับเครื่อง พันห้าร้อย นะสามารถเติมน้ำมันตั้งแต่ อี ยี่สิบ ขึ้นไปได้นะครับ รถไม่เคยพลิกคว่ำและจมน้ำมานะนะครับ นี่ให้ดูเรือนไมล์เลขไมล์อย่างชัดเลยครับผมลองเหยียบคันเร่งให้ดูนะครับว่ารอบเป็นยังไงนะ อืมถือว่ารอบ รอบดีเลยนะครับเครื่องแน่นนะรอบดีเครื่องแน่นเลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอเครื่องเล่นนะครับเป็นแบบนี้ นะ เอฟ เอ็ม เพิ่มเสียงนะแล้วก็ตัว มีช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับ ไฟฉุกเฉินตรงนี้นะแอร์เนี่ยจะดูใหญ่นะครับคอนโซลตรงนี้จะดูใหญ่ นั่งสบายนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้นะก็จะเป็นทรงซีดานนะครับเพิ่มความสะดวกสบายหลังคาเนี่ยจะโค้งขึ้นข้างบนนะไม่ได้ slope ลงนะครับ การนั่งของเขาเนี่ยนั่งได้ประมาณสามคนนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับที่อยู่แถวนี้นะครับสนใจติดต่อนะครับมาลอง test กันก่อนได้มาลองใช้งานนะครับมาลองนั่งดูก่อนนะว่า ถูกใจไหมศีรษะติดหัวไหมนะครับในส่วนตัวของผมเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ยังมีศีรษะที่ เหลือๆอยู่นะครับทางด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปลองด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของตอนหลังนะครับคันนี้ก็ เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันด้านหลังนะครับ มีใส่ที่จุดคาร์ซีทมาให้สองจุดฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนั้นอีกสองจุดนะฮะ นี่บอกเลยว่าคันนี้ให้ตอบโจทย์หลายๆด้านนะนะเป็นรถเก๋งที่ คุ้นตากันอยู่แล้วนะครับกับ Honda City คันนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าเอาให้เห็นกันชัดๆอีกรอบนะครับจะเป็นประมาณนี้ สีดำทั้งหมดเลยนะครับเป็นพุชสตาร์ท นะทางด้านหลังนะครับด้านหลังแล้วนะครับ ประมาณนี้ ไม่ติดนะอันนี้ผมจะยามนะไม่ติดนะ ยังเหลือเลยนะครับยังเหลืออีกประมาณคืบ ก็ถือว่านั่งได้สบายๆนะครับ ประมาณนี้เลย มีโป๊ะไฟตรงกลางให้นะครับ กันในส่วนของท้ายนะครับว่าสัมภาระคันนี้เนี่ยจุได้ขนาดไหนนะมาเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องพันห้านะนะให้อัตราการ กินน้ำมันนี้น้อยแล้วก็การจุของนะครับทางด้านหลัง นี่ได้เยอะๆเลยนะครับ ได้เยอะๆเลยนะข้างด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ ชุดเครื่องมือนะ ต่าง ส่วนทางด้านฝากระโปรงนะครับจะเป็นแบบนี้นะผมเกาะก่อนนะครับว่ารถเนี่ยไม่ได้ชนมานะครับแล้วก็พลิกคว่ำมานะครับดูจากน็อตได้ นี่เดิมๆนะครับ นะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์ท้ายให้นะ แบบนี้นะครับไฟท้ายเนี่ยส่องสว่างด้วยสีขาวนะขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ครับผมใครที่กำลังมองหารถนะครับสไตล์ทรงซีดานแล้วก็เป็นเครื่องเนี่ยพันห้านะ ขับได้สบายๆแล้วก็ยาวๆนะครับคันนี้เป็น Honda City ปี สองพันสิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะครับราคานะครับ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อซักสอบถามมาได้นะของเรานะครับรับประกันตัวรถนานถึงสามเดือนนะครับหลังจากหลังจากส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับยังไงวันนี้นะครับผมขอฝาก ไว้ด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับทักมาสอบถามได้นะไม่ซื้อไม่ว่านะครับยินดีให้บริการนะนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ